ครับผม สวัสดีครับ พ้อผมครับ กับบ่าวแก๋งนะครับ ไป พาไปยามบ่วงครับ ช่วงนี้ก็หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ช่วงนี้ก็ใส่บ่วงหนูนะครับ หนูหลายอยู่นะครับช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวไปยามบ่วงนำกันครับ ธรรมดาครับ เลิกมางานมากะมาหาย่างเลาะใส่บ่วงนะครับ แถวๆ ใกล้ๆ นานี่แหละครับเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่ได้นะครับ สิหมานบ่เนาะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวไปยามบ่วงนำกันครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมนำแน่นะครับ กับช่องน้องใหม่นะครับ บ่าวแก๋ง ชาแนลนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่นะครับเด้อ นะครับ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้นะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ครับผม กะไป เดี๋ยวไปยามบ่วงนำกันครับ มันหมานครับมื้อนี้ครับ ผมว่าต้องหมานแท้ละมื้อนี้ <laughs> มาครับผม โอเค มันหมานครับ อ้าว โอเคครับผม ไป เอา เรียบร้อยครับ อู้ แล้วครับ หมุนกูเลย บักใหญ่ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ เดี๋ยว เอาหนูกันครับ หมุนกูเลยครับ ใหญ่ ใหญ่ โอ้ย ใหญ่ๆ ครับผม ใหญ่ๆ มันหมานครับผม นี่หลังแรกครับผม หลังแรกก็หมานเลย เถิกใหญ่เลยครับ ใหญ่ครับ นะ มาแล้วนะ ทำยังไงครับ เป็นปะ อื้อหือ อ้วนครับเขา เรียบร้อยครับผม ใหญ่แฮงครับ นี่ครับผม หมานครับ หมาน หมานแต่หัวค่ำเลยครับผม นี่ อ้วนครับผม สุดยอดเลย มันหมานครับผม มาแล้ว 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 คืนนี้ครับ ไปลุ้นในกันต่อครับ ครับผม ไปลุ้นในกันต่อครับ นี่ หนูออกจากโพนนี่ครับ นี่ หนูออกจากนี่แหละ ป่าหญ้าคานิดหน่อยนี่ครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันครับว่าสิมีโตอีกบ่นะครับ ทางงามๆ ครับนี่ ทางลงครับ ผมเดี๋ยวจำในกันต่อครับ มาสิหมานบ่หมาน ตัวแรกก็มาแล้วครับผม ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นครับ ไป ตามต่อครับ ครับผม ไปลุ้นด้วยกันครับ ผมมาซ้ำหมายเก่านะครับ เห็นคลองมันแล่นอยู่ก็เลยมาลองมาใส่ไว้เบิ่งนะครับ ยังมีหนูยังแล่นอยู่นะครับ นี่ เบิ่งล่ะ แต่หนูอาจจะออกเดิกแน่นะครับ นี่ครับ หนูอาจสิลงไปพุ้นแล้วครับ นี่เขา นี่แหละครับ ลงไปนี่ละ น้ำก็กำลังบกนะครับ นี่ น้ำกำลังบกนะครับ กำลังเป็นตมนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวอาจจะได้ไปหาเหยื่อปลาเข็งมาใส่แงบกบครับ ผมว่าผมเห็นกบหลายอยู่ เดี๋ยวสิลองหาปลาเข็งปลากระเดิดมาใส่แงบกบนะครับ ไป มื้อนี้ก็ลุ้นหนูในกันก่อนครับ ว่าสิได้เพิ่มบ่นะครับ ไป ยามบ่วงมันหมานครับ แต่ผมยาบ่วงครับ ผมบ่ได้ใส่บ่วงไกลนะครับนี่ ผมใส่บ่วงไปนี่ คันแทนี่นะครับ ไปนี่นะครับ ผมใส่คันแทเดียวเองนะครับนี่ คันแทหนึ่ง ครึ่งหนึ่งซ้ำนะครับ มันค่ำผมก็เลยบ่ใส่ไกล ก็ไกลไปคันแทเดียวนี่แหละครับ คันหมานก็หมานครับ ไป ลุ้นด้วยกัน นี่ครับ ฮอยหนู ฮอยหนูอยู่ครับนี่ มันยังมีฮอยหนูแล่นอยู่นะครับ จักหนูน้อยหนูใหญ่ดอก ก็ต้องตามลุ้นด้วยกันครับ เนี่ยครับ ผมใส่ไปนี่แหละครับนี่ ในคันแทนี่ครับ เคิ่งเดียวนะครับ เคิ่งเดียวไปนี่ เคิ่งหนึ่ง แล้วก็มีอีกทางนี้ครับ ผมบ่ได้ใส่นะครับนี่ มันค่ำนะครับ ผมก็เลยใส่ฝั่งเดียวนี่แหละนะครับ เดี๋ยวตามลุ้นด้วยกันครับ ว่าสิมีโตบ่ ก็มีฮอยเพิ่นมาใส่อยู่นะครับ มีคนมาใส่อยู่เนาะ แต่ก็น่าสิเหลืออยู่ดอกนะครับ ไป ลุ้นด้วยกันครับผม ลุ้นกันยาวๆ เลยค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวตำบ่วงอยู่นะครับ ครับผม ทางหนูนี่แป้นเต๋อเลยครับ ทางงามแฮง โอ้ครับ โอ้ย เบิ่งทางหนูครับ ทางหนูงามแฮงครับ แป้นเต๋อเลย เหลื่อมหมด แล่นจนเหลื่อมนะครับ เบิ่งครับผม อู้ ทางหนู แล่นจนเหลื่อม มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้เพิ่มบ่นะครับ คันแทนี่ฮกนะครับ มันก็เลยหนูอาจสิหลายนะ ทุกปีแหละครับ คันแทนี่หนูสิหลายครับ เบิ่งครับ ทางแล่น นี่ครับผม มา เอาบรรยากาศยามค่ำยามคืนมาฝากครับ หาอยู่หากินนะครับผม สิหมานบ่หมานก็ลุ้นกันครับ ไปครับ ลุ้นด้วยกันเรื่อยๆ ครับผม โอ้ นำโชคมันนะ ย่างออกหน้าแล้วครับ สิถืกหนูบ่ ครับผม ถืกแล้วครับ ต้นสองครับ นี่ครับผม นี่ครับ แต้มสองนะครับผม มาแล้วครับผม สองแต้มครับ เรียบร้อยครับผม สองแต้มครับ มันหมาน มันหมาน หมานแล้วละมื้อนี้ มีตัวใหญ่บ่นะครับ ลุ้นกัน หนูรุ่นนี้หลายนะครับ แต่ต้องลุ้นว่าสิมีตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวผมติดตามต่อไปครับผม หมานบ่หมานนะครับผม ครับผม เบิ่งคางหนูครับ โอ้ย เป็นแตกๆ อยู่ หนูน้อยสิหลายครับ หนูรุ่นนี้ หนูรุ่นผมได้ตัวที่สองนี่สิหลายนะครับ แต่ว่าบางค่ำนี่ผมเห็นตัวใหญ่อยู่นะ แต่ผมบ่ได้ถืออิหยังมาครับ มีแต่บ่วง ก็เห็นมันบ่ได้คือเก่านะครับ ถ่ายมันติดบ่วงเฮาดีกว่านะครับผม ลุ้นกันครับว่าสิได้เพิ่มบ่อีกนะครับผม สองแต้มนะครับ บ่วงเสียครับผม นี่ผมใส่ไปนี่ครับ หมายผมใส่ไปนี่ บ่วงเสียไปไสเนาะ เดี๋ยวนำหาบ่วงกันครับ ครับผม เรียบร้อยครับ กูดอยู่ครับ เห็นบ่นั่น เอาแล้ว มันหมานครับ มันหมานครับผม เรียบร้อยครับผม ตัวที่สาม สวยๆ ครับผม ไซส์กำลังงามเลยครับ สามแต้มครับผม ครับผม สามแต้มแล้วครับ สามแต้มแล้วครับผม หมานหมาน โอ้ยครับ หาบ่วงบ่เห็น ไปครับผม ยามบ่วงนี่กัน สิมีเพิ่มบ่นะครับ หาบ่พ้อครับผม บ่วงหลังนั้นนะ จักไปไสเนาะ เรียบร้อยครับผม จูดกูดอีกแล้ว เรียบร้อยครับผม ตัวที่สี่ ไซส์สวยๆ ครับ โอ้ย งามๆ ครับผม นี่ มาครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย เรียบร้อยครับผม เยี่ยมครับ หมานๆ ครับผม สี่แต้มแล้วครับ นะ โอ้ เสียดายบ่วงหลังนั้นหลังหนึ่งเสียครับ คันบ่ได้คือใหญ่รุ่นนี้แหละครับผม บ่เป็นหยังครับผม ถ้าตามมื้อเช้านะครับ ได้ ว่าสิหมานบ่ ว่าสิเห็นมันบ่นะครับ เรียบร้อยครับผม จัดไปครับผม สี่แต้มแล้วครับ สี่แต้มแล้วครับ ไปครับผม ลุ้นกันอีกครับ สิมีเพิ่มอีกบ่ อ๋อ มาครับผม สี่แต้มแล้ว ไซส์สวยๆ ครับ มื้อเช้าต้องมานำหาบ่วงตัวนั้นอีกนะครับ ว่าสิเห็นบ่นะครับ ยามบ่วงมาเหมือนกันนะครับผม สี่ตัวครับผม โอ้ ไซส์สวยๆ เลยครับ นี่ครับผม ไซส์งามๆ ครับ สี่ตัว หมานแฮงครับ โอ้ นี่ อีกตัวหนึ่งหาบ่พ้อนะครับ จักเอาบ่วงไปไสนะครับ มื้อเช้าล่ะสิได้นำหานะครับ ว่าสิเห็นบ่นะครับ กะคืนนี้กะถือว่าโอเคครับ หมานอยู่นะครับ นี่ สี่ตัวนี่กะงามๆ ครับผม ไซส์สวยๆ เลยครับ มีไซส์ใหญ่เลย มีตัวใหญ่สองตัวเลยครับ ตัวน้อยนำครับ ตัวน้อยกะไซส์งามๆ นะครับ ครับผม กะคืนนี้กะหลับฝันดีนะครับผม ไปลุ้นกันมื้อเช้าครับผม ครับผม ไป มันหมานครับ มื้อเช้ากะขอให้มันหมานด้วยครับเด้อ ไป ครับผม สวัสดีครับ พ้อผมคือเก่านะครับ กับบ่าวแก๋งนะครับผม ยามเช้านี้นะครับผม เดี๋ยวพาไปยามบ่วงในกันครับผม ว่าสิหมานบ่หมานนะครับผม ไป เดี๋ยวมันสิสวยนะครับ ไปยามบ่วงกันครับผม ไป มันหมานครับผม เช้านี้ครับผม อ้าวครับผม อ้าวครับผม บ่เหี่ยวครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ เช้านี้ครับผม หนูกำลังสวยๆ เลยครับ กำลังกระดูกอ่อนๆ นะครับผม ไป หมานอยู่ครับผม เช้านี้ครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผม โอ้ เบิ่งครับทางหนูพี่น้องเอ้ย ทางหนูแล่นงามๆ เลยครับ หนูรุ่นนี้หลายนะครับ หนูรุ่นนี้หลายแฮงนะครับ เรียบร้อยครับผม อีกตัวหนึ่งครับ เอ้า เรียบร้อยครับผม โอ้ย ใส่สวยเลยครับ มาละ มา สุดยอดเลยครับผม ไซส์ที่สวยครับผม นี่ ตัวที่สองนะครับ เช้านี้ครับผม มันหมานครับผม นะ โอเคครับ สองแต้มครับผม เช้านี้ มันมาแล้วครับ มาแล้วเช้านี้ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม สุดยอดเลย ครับผม บ่วงหายอีกแล้วครับ หลังหนึ่ง จักเสียไปไสนี่ครับ ใส่ไปนี่นี่ ผมใส่ไปนี่นะครับ บ่วงเสียครับ ก็หกอยู่นะ บ่น่าเอาไปได้นะครับ หาบ่พ้อครับผม โอ้ย จักเสียไสเด้อเทื่อนี้ โอ้ หกจนว่านะครับ บ่เห็นหนู ครับผม ยามบ่วงกันต่อครับ เหลือบ่หลายนะครับผม ครับผม ก็เรียบร้อยครับผม ยามบ่วงเช้านี้ครับผม ได้มาสองตัวนะครับ ไซส์สวยๆ เลยนะครับ สองตัวนะครับผม เมื่อคืนได้มาสี่นะครับ เช้าสองเป็นหกนะครับ โอ้ มันหมานครับ หมานอยู่ครับผม โอเคครับ เช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมนำนะครับ กับช่องบ่าวแก๋ง ชาแนลนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับผม ครับ เช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม หมานๆ ครับ เนี่ย หมานๆ เยี่ยมครับ